ตรงนั้นเยอะมากแต่ว่าตรงนี้
อันนี้เราไม่ต้องเอานะเราเอาแค่ต้น
<laughs> เหมือนปลูกเลยอะค่ะ มันใหญ่มากอะ น่าจะได้ประมาณกิโลนึงแล้วนะ <laughs> สองแม่ลูก
ปามิก Channel
วันนี้เราก็จะมาเก็บ ราสเบอร์รี่นะคะ คือ มันเป็นราสเบอร์รี่ป่าค่ะ มาเก็บ ที่เก็บนี่ไม่ได้จะเก็บกินเองนะคะ เก็บมาขายกิโลละ30 โครนก็ประมาณเท่ากับ เท่าไหร่ก็ไม่รู้ บาทเป็นเงินบาทนะคะ ก็จะเก็บรวมๆแล้วก็ไปแช่ฟรีซไว้แล้วก็ เอาไปขาย นั่นก็คือมอเตอร์ไซค์ของแม่เราเรามาเก็บกับแม่นะคะ นี่จ้า เห็นไหมนู่นๆ เนี่ยค่ะ เป็นราสเบอร์รี่ป่า บางลูกก็ลูกเล็กบางลูกก็ลูกใหญ่ เนี่ย ต้นอันนี้มันเป็นต้นหมามุยนะคะ ถ้าโดนปุ๊บนี่ แสบ คัน มันอันนั้นอะ มันสุกจนแบบ เละอะ อันนี้ลูกใหญ่มาก ส่วนแม่เราก็เก็บอยู่ฝั่งนู้นนะคะ เราก็จะเก็บฝั่งนี้แบ่งกัน เดี๋ยวเราไปตั้งใจเก็บกัน ดูสิมองงี้มันไม่ค่อยเห็นใช่ไหม แต่พอแบบ เลิกขึ้นมาแบบนี้ใช่ปะ เยอะเลยอะ อะไร นี่ด้วย แบบ สุดยอด สุดยอด เยอะมาก จะทำการเก็บมันให้หมด เออนั่นตัวหล่นไปแล้วหน่วยหนึ่ง
เยอะไหมมิก
เยอะมากค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆเลย แม่ตะโกนถามว่าเยอะไหม ดูสิ จะเต็มแล้ว น่าจะได้ประมาณกิโลหนึ่งแล้วนะ คิดว่าไหม นี่ค่ะเราเก็บเต็มแล้วนะคะ เราก็จะ เอาไปใส่กระคุนั้น เทมันลงไปเลย ใช่ค่ะ ตรงนี้มีแต่
ทางโน้นก็มีได้ลูกนู่นไปทางโน้นก็มี
ใหญ่ๆ อ๋อ
มันยาวลามไปเลย แต่ตรงนี้มันจะหมากใหญ่หมากหนัก
อันนี้เหมือนแบบ
เหมือนปลูกเลย
เหมือนปลูกเลยอะค่ะ มันใหญ่มากอะ
เหมือนตอนที่มิกไอ้ว่าแม่เก็บหมากใหญ่ตอนนั้นแหละเอาแม่ก็เอาตรงนี้แหละ
อ๋อ
ยืมเอาไว้กล่อง ไว้เก็บแยกให้ปาก ตกใจนึกว่าผิดกฎหมายจอดข้างทาง
<laughs> หนูก็ตกใจ
จักรยานแม่ไม่กลัวแม่กลัวมอเตอร์ไซค์
จักรยานเขาคงไม่ว่าหรอกแต่ มอไซค์นี่แหละ หนูก็กลัวอยู่เหมือนกัน แต่หนูก็คิดว่ามันคงไม่ผิดกฎหมายหรอกหนูก็ มันก็จอดไม่ได้จอดข้างไอ้ กลางทางขนาดนั้น
เราก็แอบอยู่ด้วยแหละเนาะ
<laughs> อันไหนที่มันเศษตกแล้วก็หยิบออก ฮัลโหลมีคนมาช่วยอีกหนึ่งคน ขี้เกียจเซ็นเซอร์โอเคปะเธอลองเก็บโชว์เขาดิว่าเก็บยังไง
ดูวิธีเก็บนะครับ คืออันนี้เราไม่ต้องเอานะเราเอาแค่ต้น อย่างเงี้ย
<laughs> มั่วแล้ว <laughs> ไม่ใช่
<laughs> อะไรก็เก็บอย่างนี้แหละ ก็ปกติเราเจอที่ไหนเราก็เจ็บ เจอแบบนี้เราก็เจ็บ
เจ็บ
เก็บ เจ็บ เก็บ เวลาเจอหนามมันเจ็บนะครับ แต่ถ้าเจอหมากก็เก็บ
เออ โอเค ทำงานไป
มัวแต่ถ่ายวิดีโอสัตว์ ไม่ช่วย
<laughs> ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดู
เก็บช้า
เก็บก็ไม่ละเอียด เก็บเร็ว
ไม่ได้รีบหรอกนะเลยขนาดนั้น ยากมันนึง
ย้อนแสง
คนหล่อก็อย่างนี้แหละ โดนแสงไปหล่อปุ๊บเขาก็เลยไม่อยากให้เห็นหน้า
ขี่ กับปะ เกือบเต็มละ ได้เกือบเต็มละ สีๆจังนั้นเลย ส่วนแม่เราก็เก็บฝั่งนู้น ไม่ได้เห็นแม่จักเถื่อ <laughs> ว่าจะถ่ายแม่ไม่ได้ถ่ายจักเถื่อ
เดินทางนู้นไม่ได้เดินไม่ได้
ตรงนู้นไม่ได้ เห็นไหมตรงนู้นเยอะมาก แต่ว่าตรงนี้มันไปไม่ได้ มันเป็นเหวอ่ะ ดูดิ ตกลงไปก็งูเหลือมกิน
ใช่กิ๊กเธอซ่อนไว้ในป่าใช่ไหม
ใช่ รู้ได้ไง <laughs> กำลังเบ่งอยู่
นั่นไปยันนอนมีหมด
เก็บเสร็จแล้ว
เดินสำรวจหมดแล้วข้างล่างก็มี
ใต้เขา
ไม่เอาลงนี่
นี่
มีเยอะ
ได้เท่านี้น่าจะประมาณ7 โลนั่นแหละ ประมาณ8 โล
แต่เรา
ไหนเลข โอ้ยรถมา เธอโยมมันจะเตลิดลงรถ แล้วเราจะกลับบ้านเลย ใช้จักรยานคุสีแดงมันเต็มนะคะ เราก็จะห้อยอันนี้กลับบ้านเลย มันใส่เพิ่มอีกไม่ได้ <laughs> สองแม่ลูก <laughs> โอเคค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะเจ๊บ๊ายบาย <laughs>